บนโซเชียลแชร์บอกว่าโรคไตไม่ได้เกิดจากการกินเค็ม แต่เพราะไขมันในท้องมากและแน่นจนทำให้ไตเล็กลงไปเอง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยครับ คลิปที่เขาแชร์กันนี้จริงเหรอครับ
อันนี้ไม่จริงนะคนที่กินเค็มเนี่ยจะทำให้เกลือในเลือดหรือว่าน้ำเกลือในหลอดเลือดสูง ซึ่งภาวะที่น้ำเกลือหรือว่าปริมาณเลือดสูงเนี่ยทำให้ความดันสูง แล้วก็ความดันสูงเนี่ยจะเป็นตัวที่เร่งให้ไตขับของเสียขับเกลือออกมาในปัสสาวะ การที่มีแรงดันสูงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไตทำงานหนัก แล้วก็ทำให้หลอดเลือดที่ไตเสื่อมในระยะยาวเนี่ยจะเกิดไตเสื่อมไตเรื้อรังแล้วก็ไตวายได้ ดังนั้นการกินเค็มมากไปทำให้เกิดความดันโลหิตสูงและนำไปสู่โรคไตแน่นอน
งานวิจัยทั่วโลกยืนยันว่าความเค็มเกี่ยวกับโรคไตแน่นอน
อันนี้มีข้อมูลทั้งในหนูในสุนัขสัตว์ทดลองนะครับ แล้วก็ในคนด้วย ถ้าคนที่กินเค็มอยู่นานๆเนี่ยความดันโลหิตสูงเนี่ยจะพบมากขึ้น แล้วก็ระยะยาวก็เป็นสาเหตุสำคัญที่เกิดไตวาย จากข้อมูลของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย ความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ล้างไตอยู่ในตอนนี้สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงก็คือการกินเค็ม การกินเกลือปริมาณสูง
เขาบอกว่าเกลือจะไม่ได้คั่งค้างที่ไต แต่จะถูกขับออกโดยปัสสาวะ
เกลือไปค้างๆอยู่ในตัว ก่อนที่จะขับออกไปมันจะต้องมีการดูดน้ำเข้ามาในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นมันจะค้างๆอยู่ในตัว อาจจะเป็นชั่วขณะอาจจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในร่างกาย ก่อนที่ไตจะขับออกไปหมด แต่ถ้ากินทุกวันเค็มทุกวัน ความสามารถในการขับเกลือของไตจะอยู่ในขีดจำกัด แล้วก็สุดท้ายก็จะมีความดันโลหิตสูงถาวรนำไปสู่โรคไตเรื้อรังแล้วก็ไตวาย
อาจารย์อธิบายกลไกสำคัญที่ทำให้เป็นโรคไต แม้เกลือไม่คั่งค้างที่ไต แต่ก็ค้างอยู่ในร่างกาย
เกลืออยู่ในร่างกายทั่วไปรวมทั้งอยู่ในหลอดเลือด แต่ว่าไตมีหน้าที่ปรับสมดุลให้พอเหมาะ ถ้าปริมาตรน้ำหรือเกลือมากเกินไปไตก็จะต้องขับออก การขับออกก็คือการที่มีแรงดันเลือดผ่านตัวกรองหรือว่าไตให้มากขึ้นเพื่อจะขับเกลือส่วนเกิน กินเค็มทุกวันไตทำงานหนักทุกวันไตจะเสื่อมเร็วครับ
เขาบอกว่าคนเป็นโรคไตเพราะไขมันในท้องมากจนกดให้ไตเล็กลง
กลไกนี้พบน้อยมากนะครับ ไขมันเป็นเนื้อเยื่อที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็สามารถมีการยืดหยุ่นได้ จากสถิติของเราคนไข้ที่อ้วนแล้วทำให้เป็นสาเหตุโดยตรงทำให้เกิดไตวายเนี่ยพบน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มนั้นต้องน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ โล สองร้อย กิโล ส่วนใหญ่แล้วเป็นจากภาวะอ้วนทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ภาวะอ้วนทำให้เกิดเบาหวาน แล้วก็ภาวะอ้วนทำให้เกิดโรคหัวใจนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเสียก่อนครับ ทุกปีนะฮะจะมีคนไข้ที่เป็นไตวายที่เกิดจากเบาหวานเนี่ยอันดับหนึ่งคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือความดันโลหิตสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้ที่เป็นโรคไตในปัจจุบัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเบาหวานความดันเนี่ยเราพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้น คือน้ำหนักปกติไม่ใช่คนไข้อ้วน
เขาบอกว่าถ้าจะทำให้ไตไม่ทำงานหนัก ควรกินมังสวิรัติ
นะครับการกินมังสวิรัติก็อาจจะทำให้ถนอมไตไม่ให้ไตทำงานหนัก แต่อย่างไรก็ดีจะขาดวิตามิน บี สิบสอง กับโฟลิกแอซิดครับอาจจะต้องทานวิตามินเสริมด้วยในคนที่กินมังสวิรัติคือการกินมังสวิรัติก็จะได้โปรตีนจากพืชนะครับซึ่งก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมีวิตามินมีเกลือแร่ที่สำคัญมากมายแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ส่วนโปรตีนจากสัตว์ก็ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นอาจจะครบถ้วนมากกว่า เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าควรจะทานทั้งสองส่วน อาจจะทานโปรตีนจากพืชสัก สี่สิบ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นโปรตีนจากสัตว์ ในต่างประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนกินอาหารพวกที่มีธัญพืชสูงๆนะครับ มีถั่ว มีถั่วหลากสี มีเห็ด มีเต้าหู้ต่างๆ มากเนี่ยพวกคนไข้กลุ่มนี้สุขภาพดี ห่างไกลโรคหัวใจ โรคโรคหลอดเลือดก็ไม่เป็น อาจจะลดการเกิดมะเร็งด้วย เพราะว่าถ้ากินจากโปรตีนจากสัตว์มากๆ แล้วก็มีข้อมูลว่าอาจจะเพิ่มสารก่อมะเร็ง แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้
อาจารย์บอกว่าถ้ากินมังแต่ยังกินเค็มก็เป็นโรคไตได้
มากินมังสวิรัติก็จริงแต่เขากินเค็ม แล้วบางทีก็กินเกลือก็ใส่ได้ เพราะนั้นก็ยังกินเค็มอยู่ คือถ้าเรายังไม่เป็นโรคไต เราอยากจะห่างไกลจากโรคไตนะอันดับแรกเราต้องคุมอาหาร เพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะหวานเค็มหรือมัน การกินเค็มมากๆก็ทำให้ไตทำงานหนัก ความดันโลหิตสูง ส่วนหวานก็นำไปสู่โรคเบาหวาน ขณะเดียวกันเราก็ต้องหลีกเลี่ยงยาที่เป็นพิษต่อไต เพราะว่าคนไข้บางคนซื้อยากินเองบ้าง เป็นยาสมุนไพรบ้าง ยาจีนบ้าง หรือแม้ยาฝรั่งที่เราทราบกันก็ตาม ไม่ควรจะซื้อยากินเองถ้าไม่จำเป็น แล้วก็ไม่ควรกินยาติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ดื่มน้ำให้พอเหมาะอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว ออกกำลังกายอย่าให้น้ำหนักเกิน ห่างไกลสุราแล้วก็บุหรี่ บุหรี่เป็นสาเหตุที่สำคัญทำให้เกิดโรคหลอดเลือดแล้วก็โรคไตด้วยครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่บอกว่าโรคไตไม่ได้เกิดจากการกินเค็มนี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงนะครับ เพราะว่าโรคไตนี่สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการกินเค็มแล้วก็ความดันโลหิตสูง แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่เกิดไตวายในประเทศไทย ดังนั้นก็ไม่ควรแชร์คลิปนี้
ข้อความที่ทำให้เข้าใจผิดหลายครั้งก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพและชีวิตจนสายเกินแก้นะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม